ยิ่งนับวันนะครับตลาดโน๊ตบุ๊คเกมมิ่งเนี่ยมีแต่จะออกมาให้เราได้ว้าวกันอยู่ตลอดครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเจนก็จะมาแนะนำโน๊ตบุ๊คเกมมิ่งครับจากแบรนด์ยอดนิยมอย่าง Lenovo ในซีรีส์ IdeaPad และ Legion ครับ ซึ่งเราก็จะมีมาทั้งหมด 3 รุ่น 3 ราคาครับ เริ่มจากตัว Lenovo IdeaPad Gaming 3 ครับ ราคาอยู่ที่ 38,990 บาท Lenovo Legion 5 ราคาอยู่ที่ 43,590 บาท และตัวสุดท้ายครับกับ Lenovo Legion 5 Pro ราคาอยู่ที่ 49,990 บาทครับ ซึ่งเรานะครับจะเอามาเทียบสเปคและความคุ้มค่าครับ ว่าใครเหมาะกับรุ่นไหน ซึ่งโน้ตบุ๊กทั้ง 3 ตัวนี้นะครับสามารถที่จะเอามาเล่นเกม Triple A แบบชิลๆสบายๆเลย ใครที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊คเกมมิ่งดีๆ คลิปนี้มีคำตอบครับ เริ่มกันที่โน้ตบุ๊คเกมมิ่งตัวแรกครับ บอกเลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยของขาดตลาดมากๆเลยครับ เพราะว่าสเปคที่ได้นะ มันคุ้มเกินราคาครับ อย่างเจ้า Lenovo IdeaPad 3 ในรหัส 15ACH682K200KWTA ครับ ซึ่งหน้าตาของมันนะครับ ก็ต้องบอกตรงๆว่ามันดูไม่เกมมิ่งเลยครับ ก็จะดูแบบเรียบๆนะ ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าว่าสเปคที่ได้ครับ ตอบโจทย์กับเกมมิ่งมากๆเนาะซึ่งมันก็จะมาพร้อมกับชิป CPU AMD Ryzen 7 5800H เป็น 8 Core 16 Thread ครับ แล้วก็การ์ดจอนะ NVIDIA GeForce RTX 3060 ครับ แรมนะก็ให้มาจัดเต็มครับ ให้มาถึง 16 กิกเป็นแบบ DDR4 ก็จะเป็น 8 กิก 2 ตัวนะครับ บัสอยู่ที่ 3,200 สามารถที่จะอัปเกรดได้สูงสุดถึง 32 กิกเลยนะ SSD ครับ ความจุ 512 กิก M.2 สามารถที่จะอัปเกรดเพิ่มได้นะครับ มีสล็อตว่าง หรือว่าจะอัปเกรดเป็นแบบ SATA ก็ได้เช่นกันครับ ในด้านสเปคอื่นๆนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ให้มาดีเหมือนกัน เช่นหน้าจอนะครับ ก็ขนาดอยู่ที่ 15.6 นิ้ว Panel นะครับเป็น IPS Refresh Rate นะครับอยู่ที่ 165 Hz เป็นแบบ Full HD นะครับ ค่าสีของ sRGB เนี่ยอยู่ที่ 100% เลยนะ เพราะฉะนั้นครับเวลาเอาไปเล่นเกมหรือว่าดูหนังนะ ก็จะได้ในเรื่องของภาพสวยครับ สีเนี่ยสวยตรงแน่นอน พร้อมกล้องหน้าครับ ความละเอียดอยู่ที่ 720p ครับ แถมสามารถที่จะเปิดปิดได้ด้วยนะทำให้เวลาที่เราเปิดโน้ตบุ๊กเนี่ยนิ้วนะไม่ไปสัมผัสโดนหน้าเลนส์ครับ นอกจากสเปคโน๊ตบุ๊กนะครับจะเหมาะสมต่อการเล่นเกมแล้วครับเรื่องระบายความร้อนตัวนี้ก็ทำได้มีประสิทธิภาพเหมือนกันเนาะมีการเพิ่มเพดานระบายความร้อนนะครับถึง 41% เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าเนาะรวมถึงท่อครับก็มีการระบายอากาศที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นด้วยช่วยให้อุณหภูมินะครับอยู่ในระดับที่เหมาะสมครับเวลาที่เราต้องเล่นเกมใช้ CPU หนักๆหรือว่าเล่นเกมอะไรที่มันหนักหน่วงนะ ระบบเสียงก็จัดเต็มเช่นกันครับได้ระบบของ Nahimic Audio ครับก็จะทำให้อรรถรสในการเล่นเกมเนี่ยฟินแล้วก็จัดเต็มมากยิ่งขึ้นครับโดยรวมนะครับเจ้าโน๊ตบุ๊คเกมมิ่งตัวนี้เนี่ยเป็นโน๊ตบุ๊คเกมมิ่งในรุ่นล่างนะครับจากซีรีส์ของ IdeaPad แต่สเปคเนี่ยจัดเต็มไม่แพ้รุ่นพี่อย่าง Legion เลยครับ และตัวต่อมาครับ เปลี่ยนมาที่ซีรีส์ของ Legion กันบ้างครับ กับ Lenovo Legion 5 ในรหัส 15A CH6H 82JU015NTA ก็ต้องบอกนะครับว่าตัวนี้เนี่ยดีไซน์น่าจะถูกใจใครหลาย ๆ คนครับ เพราะว่ามันดูเรียบหรูมาก ๆ เนาะสังเกตนะครับจากด้านหลังนะ จะดูมีความเป็นเกมมิ่งแต่ว่ายังคงความเรียบไว้นะครับ จะเห็นโลโก้ Legion นะครับอยู่บริเวณด้านข้างเนาะสวยงามมากเลยแหละ สเปคครับมาพร้อมกับ CPU Ryzen 7 5800H 8 Core 16 Thread การ์ดจอครับก็จะเป็น NVIDIA GeForce RTX 3060 RAM ครับเป็น 16 GB แบบ DDR4 บัสอยู่ที่ 3,200 สามารถอัปเกรดได้ถึง 32 GB SSD ครับจะอยู่ที่ 512 GB แบบ M.2 ครับ สามารถที่จะอัปเกรดเพิ่มได้นะ มีสล็อตว่างอีก 1 ช่องครับ ตัวสเปคหน้าจอครับ ตัวนี้ขนาดจะอยู่ที่ 15.6 นิ้ว เป็น Panel IPS 165 Hz ความละเอียดแบบ 2K ครับ 2560 คูณ 1440 ค่าสี sRGB 100% ครับ พร้อมทั้งยังมีระบบ Dolby Vision อีกด้วย เพราะฉะนั้นครับก็การันตีได้เลยถึงสีนะครับที่สวยสดดูสมจริงเอามากๆเนาะพร้อมกล้องหน้าครับ 720p หน้าจอนะครับสามารถที่จะกางได้สูงถึง 180 องศาเลย และอีกจุดหนึ่งที่ชอบครับ โดยที่ว่าจอนี้นะ เวลาเราเปิดเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องจับตัวเครื่องเลย เพียงแค่เอามือเปิดฝา ก็เปิดได้เลยครับ ซึ่งก็จะเห็นว่าทั้งตัวเครื่องแล้วก็ตัวจอเนาะมีการแยกชิ้นส่วนกันอย่างชัดเจนครับ อีกจุดหนึ่งเลยครับในการระบายความร้อนของโน้ตบุ๊กตัวนี้เนาะก็จะมีระบบครับ Coolfont 3.0 ซึ่งก็จะเป็นระบบ AI นะครับที่จะช่วยเร่งพัดลมนะครับเป็นพัดลมคู่เทอร์โบชาร์จก็จะระบายความร้อนนะครับผ่านทั้งตัวสวิตช์คีย์บอร์ดแล้วก็ผ่านช่องระบายความร้อนครับทั้ง 4 ช่องก็จะมีซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังอีก 2 ช่องครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสบายใจได้เลยครับว่าถ้าเกิดเอามาเล่นเกมนานๆเนี่ยก็จะไม่มีอาการ drop frame rate หรือว่าลดความละเอียดของภาพลงครับแต่ก็ต้องบอกตรงๆนะว่าเสียงพัดลมเนี่ยดังเอาเรื่องเลยนะส่วนระบบเสียงครับเจ้าตัวนี้ก็จะเป็น 3D Nahimic Audio ครับช่วยจำลองเสียงรอบทิศทางครับก็ทำให้เล่นเกมสนุกยิ่งขึ้นส่วนตัวคีย์บอร์ดครับก็จะมีnumpad อยู่ด้านข้างรวมถึงมีไฟ RGB มาอีกด้วย โดยรวมครับเป็น Legion ในงบประมาณ 40,000 ที่น่าใช้ที่สุดและ ถ้าเกิดเอาไปเทียบกับ IdeaPad ตัวแรกนะครับ จะเห็นว่าสเปคเนี่ย CPU เหมือนกันเปียบเลย แต่ว่าตัวนี้จะกินขาดในเรื่องของหน้าจอ การระบายความร้อน และก็ วัสดุครับ ถ้าเกิดเอาไปเล่นเกมนานๆนะ พวกซีรีส์บนพวกนี้นะครับ ก็จะมีความเสถียรที่มากกว่านั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูตารางเทียบสเปคของทั้ง 2 ตัวเลยครับ และมาถึงตัวสุดท้ายครับกับ Legion 5 ที่มี Pro ต่อท้ายกลายเป็น Legion 5 Pro ในรหัส 16A CH6H 82JQ 007 5TA ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่มาสุดจริงๆนะครับ เริ่มจากการดีไซน์ครับ ก็จะดูมีความเป็นเกมมิ่งมากขึ้นเนาะ ก็จะเห็นด้านหลังนะครับ เป็นโลโก้ Legion นะครับ มีไฟ LED ด้วย แต่ว่าจะติดได้ต่อเมื่อเสียบสายชาร์จนะครับ ตัววัสดุเนี่ยก็จะเป็นอลูมิเนียมครับ ก็จะให้ความแข็งแรงแล้วก็ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับชิป CPU AMD Ryzen 7 5800H 8 Core 16 Thread การ์ดจอครับ NVIDIA GeForce RTX 3060 ตัว RAM ครับ 16 GB แบบ DDR4 สามารถอัปเกรดได้ถึง 32 GB ครับ ตัว SSD ครับ ก็จะอยู่ที่ 512 GB แบบ M.2 ครับ อัปเกรดเพิ่มได้เช่นกันครับ มีสล็อตว่างเพิ่มให้อีก 1 ช่อง ขนาดของหน้าจอนะครับ ก็จะอัปเกรดขึ้นมาเป็น 16 นิ้ว Panel IPS อยู่ที่ 165 Hz ครับ ความละเอียดนะครับก็จะอยู่ที่ 2K QHD ครับ ได้มุมมองแบบ Wide View ด้วยนะ คือมองจากด้านข้างนะครับ สีก็ยังตรงอยู่ และยังการันตีด้วย Dolby Vision อีกด้วยครับ กล้องหน้านะครับก็จะอยู่ที่ 720p พร้อมระบบระบายความร้อน Cold Front 3.0 ครับ แบบระบบพัดลมคู่ Turbo Charge และระบบเสียง 3D Nahimic Audio ครับ ก็จะเหมือนกับตัวที่แล้วเลยนะ ภาพรวมนะครับก็จะเหมือนกับ Legion 5 เลย แตกต่างกันตรงที่หน้าจอเนี่ยขนาดใหญ่กว่าเป็น 16 นิ้ว ภาพคมกว่า แล้วก็ระบบระบายความร้อนนะครับ heatsink อะไรต่างๆเนี่ยก็จะใหญ่กว่าด้วยครับ และวัสดุภายนอกก็จะเป็นอลูมิเนียมอีกด้วยครับ ถ้าจะให้พูดสรุปของโน้ตบุ๊กตัวนี้เลยก็คือสเปคดีวัสดุดีครับ สามารถเล่นเกม Triple A เนี่ยได้แบบสบายๆชิลๆเลยครับ เดี๋ยวไปดูตารางสรุปรวมของทั้ง 3 รุ่นกันเลยครับ และต่อไปเดี๋ยวไปดูผลเทียบของการเล่นเกมทั้ง 3 ตัวเลยครับ สรุปจบตัวไหนเหมาะกับใครครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆถามเจนว่าตัวไหนคุ้มค่ามากที่สุดเนาะ เจนก็แนะนำเป็นตัว ideapad 3 ครับ เพราะว่าสเปคนะครับ ทั้ง CPU หรือว่าการ์ดจอเนี่ยเทียบเท่ากับรุ่นอื่นๆเลย ในราคาเพียงแค่ 38,990 บาทเท่านั้นครับ ยิ่งถ้าเกิดเพื่อนๆนะมีจอแยกอยู่แล้ว อันนี้ก็ยิ่งแนะนำเลยครับ แต่ก็ขอเสริมนิดนึงว่าควรหาแท่นวางนะครับโน้ตบุ๊กที่มีพัดลมติดอยู่เนาะจะได้ช่วยเร่งระบายความร้อนของเจ้าตัวนี้ได้มากขึ้น เวลาเอาไปเล่นเกมนานๆ frame rate จะได้ไม่ตกมากนะ ส่วนถ้าเกิดใครนะครับที่เป็นสายทำงานบวกเล่นเกมด้วยเนี่ยอยากได้ภาพที่สวยคมชัดนะครับ เจนก็แนะนำเป็นตัว Legion 5 เนี่ยก็จะดีมากครับ เพราะว่าฮาร์ดแวร์ของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในด้านนี้มากกว่าครับ ราคาก็อัพมาอีกนิดนึงครับ อยู่ที่ 43,590 บาท หรือถ้าเกิดใครนะครับมีงบขึ้นไปอีกครับ อยากจะได้จอที่ใหญ่ขึ้นเป็น 16 นิ้วแบบ QHD นะครับพร้อมมุมมองแบบ Wide View เลยเนี่ยเจนก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยครับ กับเจ้า Lenovo Legion 5 Pro ตัวนี้ครับ ถือว่าเป็นตัวจบตัวหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลย ราคาอยู่ที่ 49,990 บาทครับ และนี่แหละครับ คือการเปรียบเทียบโน๊ตบุ๊คเกมมิ่งของ Lenovo นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจโน้ตบุ๊กตัวไหนนะ เจนได้ทิ้งลิงก์ไว้ที่ช่อง description ด้านล่างและสามารถเลื่อนลงไปดูได้นะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเรา mercular เพื่อนสนุกทุก hobby ด้วยครับสำหรับวันนี้ครับ ผมบัดดี้พี่เจนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเพื่อนๆ